ภายในจุฬา เกียรติจามจุรีรั้วสีชมพู
เดี๋ยวหมุน
เห็นนางคนหนึ่งงามรู้ สวยเป็นดาราที่รู้
ผู้ชายไปผู้ชายหมุน
ทั่วไป แม่เป็นขวัญตา แก่ชาวจุฬาสมค่าเพียงใจ จะมองแห่งใดถูกตาถูกใจ
ห้าหกเจ็ดมาหนึ่ง
ภายในจุฬา
ผู้หญิง
เกียรติจามจุรีรั้วสีชมพู
ชาย
เห็นนางคนหนึ่งงามรู้ สวยเป็นดาราที่รู้ทั่วไป
ไปหมุน
แม่เป็นขวัญตา แก่ชาวจุฬาสมค่าเพียงใจ
มือไม่แตะเลย
จะมองแห่งใดถูกตาถูกใจไม่มีแห่งไหน ลวงตา ชวนนิยม ชมที่ชมงามคมคำกวี เชิดชวีรัชนีมีเทียมเทวีแม่เป็นสีจุฬา
เนี่ยเวลาดันเนี่ย
รูปสะอาง
เวลาสะบัดเอิญอ่ะ
รูปอย่างนางฟ้าท่านสร้างให้มา เกิดเป็นดาวจุฬาเด่นดาราเหล่าจุฬาต่างก็พากล่าวว่านาง
ไม่ต้องรีบ
สวยเฉิดฉัน
มือมือจะดันไงที่บอกแล้วว่ามือ ให้มีแรงไงเอาใหม่ มือให้มีแรงด้วยไปแล้วแตะแล้วค่อยไปอย่ารีบเกิน เวลาลากแตะไม่ต้องแตะเลย นิวยอร์กก็ ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายแล้วขวาแล้วก็ ขวาอย่าลืมจะออกจะหมุนนะต้องมีแตะก่อนเพราะเราไม่แตะนะไม่แตะเราก็ไปเลยพอไปปั๊บมันค่อมไปแล้วเห็นไหมมันดีดอ่ะ เอาใหม่ค่ะ รีวิวแล้วเดี๋ยว เอาไปห้าหกเจ็ดแปดครูบอกเขาว่า เวลาจับนะ ไม่ต้องสูงเกินไปให้อยู่ระดับนี้ก็พอละ แต่ต้านกันให้ได้ต้านไม่ใช่กางเกงลักษณะนี้ ให้มันก้าน บ่อย ทีนี้เวลาก้าวเนี่ยอย่าก้าวสั้นเรามีพื้นที่ตรงนี้เราก้าวเลย เห็นไหมเวลาก้าวไปเนี่ย ส่ง ส่ง ส่งเห็นไหมเนี่ยมันไปขานี้ไปขานี้ดันไปขาหลังดันไปด้วยมันไม่ได้ไปแบบธรรมดาเพราะเราจะเดินลักษณะนี้ เดินอย่างนี้ได้ไหมได้มันไม่ผิด แต่มันไม่ถูก เออไม่ใช่สวยใช่ เอาใหม่
เท้า
ห้าหกเจ็ดไปหนึ่ง อย่าก้ม เนี่ยพอพอผู้หญิงขึ้นมาเราก็เตรียมมือส่งไปแล้วเขาจะได้รู้ว่าหมุนค่ะ
เอาแล้วข้าวเอามาไว้มัน
ข้าง สองสามสี่ อย่ารีบค่ะ คนละโรงเรียนกัน เอาไปหมุนค่ะ ครับ ไม่แตะแบบนี้ ไม่แตะแบบนี้เพราะว่าบอกให้ลากขาถ้าแตะแบบนี้ไปเดี๋ยวเราเวลาเขาปิดตาเราก็ลงอย่างนี้อีกใช่ไหมเราไม่อยากให้ซ้ำซ้อน อย่าแตะบอกแล้วว่าให้ลากขา พอลากไปปุ๊บเนี่ยมันมาเนี่ย เห็นไหมมันก็งอพอก้าวไปเนี่ย เห็นไหมมันยืดไม่ได้เราไปไปเต้นวันจะได้ทำได้ เอาใหม่ไปห้าหกเจ็ดไป ไป ชายหมุนค่ะ ออกข้างค่ะ ต่างคนต่างรับเลยไปไหมคะ เอาหมุนค่ะ ลง ไปทีนี้ก้าวแยกแล้วไปเดี่ยว ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ไปรวมมือแล้วค่ะ ผู้ชายเดินตามมาค่ะ อ่าได้ไหม อ่าทีนี้พอนี่ไปปุ๊บมันก็จะมี hand to hand ตามมานะคะ แล้วก็ลงมา เมื่อกี้เราไปหน้าลงหลังใช่ไหม นะ มือเหมือนกัน แล้วก็ลง แล้วกลับตามตามอยู่ แล้วตามมา
ไม่ใช่ มันกล้านี่
เหมือนกันเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า
มันเอาเบอร์โทรศัพท์ตุ๊กไปให้เขานะเขาโทรมาถามยายตุ๊กยายตุ๊กบอกไม่รู้จัก
ไปหน้ากับหลังไปหลัง
ถามเบอร์ยายตุ๊ก เขามันส่งให้เบอร์ยายตุ๊กอะให้เขาไป
ไปเอาดูอีกครั้งค่ะ
เออ มัน เออ มันเขาไม่
เนี่ยนิวยอร์กก็จะ ดูสิดูสิดูสิ พอทำก็ทำแล้วก็ดูสิ แล้วไปช้าแล้ว ลงน้ำหนักแล้วเห็นไหมลงถ้าเราไม่ลงเราพักไว้เราไปได้เหรอไปไม่ได้ ไม่ต้องเข้ากันสิ นี่ไปเสร็จแล้วพอลงมันแยกเหมือนกัน อืมแทนที่เราจะไปหน้าเราลงหลัง นะอืม ได้ไม่ได้เดินด้วยกันเดินไปด้วยกันแต่ผู้ชายเขาจะตามมาเขาจะไม่เหมือนเราจะไม่ใส่แบบ อืม ได้ยังโอเคไปรอบ ห้าหกเจ็ดไป นับพร้อมสิจะได้รู้ว่าไปด้วยกัน ตัวตรงๆ เหมือน อย่านับเร็วยิ่งนับยิ่งเร็วไปหมุนค่ะ ถอยมา ขึ้น ก้าวแยกค่ะ ไปหน้า อย่านับยิ่งนับยิ่งเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ไป ก้าวตรงแล้วแยกค่ะลงหลัง ก้าวไปเหมือนเดิมก็ก้าวไปสิคะลงหลังแล้วไปเลย ลงหลังก็มันไม่มันไม่มันไม่ต่างกันเลยกับไปหน้าไงแทนที่จะไปหน้าเราก็ลงหลังไงพอลงหลังน้ำหนักมันลงนี่แล้วเราไปซ้ายเราก็ เดิน ใช่เพิ่งสอนเมื่อกี้อะค่ะเอาทะเลาะกันจบยัง อ้าว ใช่เหมือนกันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเวลานิวยอร์กอะมันลงไปปุ๊บใช่ไหมคะมันก็ไปข้างหน้า เพราะว่าเวลาลงแล้วเนี่ยน้ำหนักขามันไปไหนอะเดี๋ยวดูก่อนนะ ลงแล้วลงน้ำหนักเต็มน้ำหนักเต็มน้ำหนักเต็มไม่มีน้ำหนักลากมา ไม่มีน้ำหนักก็ต้องลงไปดิคะเห็นไหมแยกมา ไป เออ นะแต่ทีนี้พอลง hand to hand เราลงมาปุ๊บน้ำหนักมันเต็มเราไม่ไปหน้าไงแต่เราพลิกลงหลังนี่ เห็นไหมเข้ามาก็สี่แล้ว ห้ ห้า หก เจ็ดเราแปดแล้วก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกหรือไปหกไปแล้วเราจะหมุนออก ไปไปมา ได้ ครูก็บอกไม่รู้ค่ะ เหมือนกัน อ่า เหมือนกันผู้ชายก็เหมือนกันเพราะผู้ชายก็ต้องก้าวก่อน
กองกอง
ก้าวแล้วแยกแล้วไปหน้าเห็นไหมแต่เวลาไปก้าวแยกเป็นหนึ่งแค่นี้แหละ แต่ทีนี้เดินให้ครบหนึ่งสองสามขาที่สี่เป็นขาที่แตะไม่มีน้ำหนักเลย
พยากรณ์อากาศอยู่ไหน
แค่นั้นเอง
ตกไหมวันนี้
เอาไป
จะได้เก็บเห็ดไหม
เอาไปเลย เดินช้าๆอย่านับเร็วสินี่อย่านับเร็วเพราะนับช้าๆเขาจะได้ขาไปถูกด้วยถ้างั้นขาน้ำหนักลงไม่ถูกห้าหกเจ็ดไปหนึ่ง ครูนับช้าแต่เธอไปเร็วอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองนี่เห็นไหมแป๊วเวลาเดินไปต้องให้ถ้างั้นผู้ชายก็จะชนเราเพราะเราไม่ใช้พื้นที่ออกเลยอ่ะ
ผู้ชายก็ตัวเตี้ย
ไม่เกี่ยวเลยเพราะตรงที่ตัวเตี้ยไม่เตี้ยก็ตรงเนี้ยเวลาเราหมุนเราก้าวสิขาเรายาวเราต้องก้าวออกไปก่อนเห็นไหมแล้วเขาจะได้เดินตามมาได้
คุณนี่จิวะ
เราเราเขาไปเดินไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาชนเราแล้ว พยายามเดินเดินก้าวเลยนะหยกนะเดินก้าวตามเข้ามา เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ ไป ห้าหกเจ็ดแปดไป
ตีมาแล้วแล้ว
สองสามสี่ก้าวยาวๆ
มาช้าเดี๋ยวเวลาตายนะเราตีมาช้า
ขึ้นแล้วเตรียมยกมือ
กูเป็นกูเป็น ลาตีมาหากูเป็น
ค่ะ อย่ารีบ
ไปผู้ชายวะ
ตัวหน่วงหน่วงไว้ว่าเวลาไปแตะต้องหน่วงหน่วงขาไว้หน่อย ห้าหก ไป มือไม่ชูมือไม่ชู มืออยู่แค่นี้เองถอยหนึ่งสองสามสี่ อ่าผู้หญิงลงแล้วแยกค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามจะหมุน เอาผู้ชายตามมา เดิน ลงแล้วแยกค่ะ ลงหลัง ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปอีกที
หมุนเหมือนกันเลย
นี่มาทางนี้ก่อนแล้วเราเดินมานี่ เดิน ตอนนี้เราเราไม่ได้แล้วตอนนี้เรา ค่ะ ห้าหกเจ็ดไป เหมือนเดิม หมุน ผู้ชายอย่าลืมต้องยกมือให้ผู้หญิงหมุน ข้างค่ะ ไปด้วยกัน ถอยมา ขึ้น ถอยแล้วแยก อย่ารีบอย่านับเร็ว ไป เจ็ดไปผู้หญิงผู้ชายตามมาค่ะ อ่าขึ้นใหม่ ผู้หญิงลงแยกถอย ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเดินไปด้วยกันห้าหกเจ็ดผู้หญิงหมุนผู้ชายไม่ต้องหมุน อ่าโอเคไหมเอาเปิดเพลงเป็นเออ ห้าหกเจ็ดไป
ภายในจุฬา เขตจามจุรีรั้วสีชมพู
เตรียมมือ
เห็นนางคนหนึ่งงามรู้
ข้าง
สวยเป็นดาราที่รู้ทั่วไป แม่เป็น